สวัสดีวันฮาโลวีนค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะ จะมาเล่น Roblox ด่านบ้านกันนะคะ วันนี้วันฮาโลวีนว้ายผีมาแล้วช่วยด้วยนี่ผีบ้า อีผีบ้า อ๋อมัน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 มีของเพิ่มเหรอ หรือยังไง อ๋อ มีของเพิ่มมีของเพิ่มนะ มีของเพิ่มนะนะ มันมีของเพิ่มรู้แล้ว รู้ละรู้ละมีของเพิ่ม มีของเพิ่มนะคะ มันแบบ มันจะมีของมาเพิ่มด้วยนะคะ มันก็ออกไป อีผี ออกไปให้ อืม ออกไป ไว้ น่ากลัวจุง เราจะอ่ำไป เรา เราจะไปหาบ้านกันค่ะ นี่นี่นี่บ้านเราบ้าน อันนี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ จะเป็นแบบ เย้เย้เย้สันดอก มึงจะมาสร้างบ้านตรงนี้ไม่ได้ เข้าใจไหม แล้วก็คือแบบบ้านกูต้องมา อยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ คือบ้านต้องมาอยู่โดดเดี่ยวเดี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 ยวได้ มือนี้ก็ได้กินสันดอก อืม อ้าวโห สร้างบ้านไม่ถูกเลยอะ บ้านมันเยอะอะเลยสร้างไม่ถูก เออเอาบ้านนี้ บ้านนี้สวยค่ะ บ้านนี้สวย เออนะ บ้าน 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 ก็บ้านนี้จะแบบสวยๆหน่อย เอออะไรแบบอะไรเบอร์นี้นะคะทุกคน เราจะเข้าไปบ้านกันค่ะ บ้าน บ้านใหม่ของเราอุ้ยสวย แบบสวยปลังปังปังค่ะ เดี๋ยวเราจะไป อ่า ล็อกบ้านก่อนจ้า เราจะไปกดกิ่งค่ะ กดกิ่ง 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 เว้ย ไม่ออกมาอีก น่ารำคาญ แล้วนี่อะไรเนี่ย เออ ปีน ปีนได้ด้วยค่ะ ล่าสุด เออ เออ ก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ อ่า ขึ้นมาตรงนี้แล้วไงต่อคะ อยากขึ้นไปอีกอะ เออ ขึ้นไปได้นะคะ ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้ค่ะ ไม่มีใครว่านะคะ ไม่มีใครว่าเลย หนู หนูเป็นไรเอ่ย ไม่มีใครว่าเลยนะ อืม รู้แล้วค่ะว่ามันขึ้นได้แต่ คือจะออกยังไงก่อน คือจะออกยังไงก่อนฮะ จะออกยังไง เปิดประตูสิ อย่างโง่ เปิดประตูสิ มือนี้ก้อยได้กินไป เออ กูจะเปิดได้นะ เปิดได้เลย โอเค เตรียมระเบิดก่อน เราจะต้องเตรียมระเบิดนะคะ มือนี้ก้อยได้กินไป อยู่ไหนอ่ะ ตู้เซฟอ่ะ ตู้เซฟอยู่ไหนอ่ะ อันนี้นี่ โอเค ได้แล้ว มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่นะคะ มือใหม่ เอา สันดอก บอตองมา ออกไป ออกไป ไม่ กูได้แล้วเหมือนกันนี่ กูได้แล้ว วาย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 โง่ โง่เอ้ย กูได้แล้ว กูได้แล้ว จะบอกว่า ได้เงินแล้วอย่ามาอวด โอเค เอาใหม่ ได้เงิน เงินแล้ว วาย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 กูนอนด้วย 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 เอา ไม่ นอนโดยไม่บอกกู นอนโดยไม่บอกกูจะไปพักอะไรบ้าง เสียงดังซะเหลือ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  เป็นไงนี่กูได้เงินแล้วนี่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 ได้เงินแล้วนี่นี่กูได้กระเป๋ามึงด้วยนี่นี่นี่กูได้กระเป๋าเงินด้วย นี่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 ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าวันนี้ก็อารมณ์ดีวาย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  นั่งเปิดเปิดทีวีดี บอกให้เปิดทีวีเปิดทีวี เออ เออ ไม่ แล้วมึงขังกูไว้ในบ้าน มึงคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ คิดอะไรอยู่นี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 ่เงินกูนี่เงินกูนี่เงินกู เงินกูมีเงินกูมี เพื่อ เพื่อ คือมึงไปไหนนั่นน่ะ มึงไปไหน อ่ามีรถมีรถเพิ่มมาว้าวว้าวสุดยอดค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ รู้ไหมเนี่ย รู้เปล่าสุดยอดมาก อะไรเนี่ย โอ้ยสุดยอดมากเลย โอ้ย บ้านทุกบ้านนะคะจะตกแต่งธีมฮาโลวีนค่ะ บ้านทุกบ้านนะคะบ้านบ้านทุกบ้านจะตกแต่งเป็นธีมฮาโลวีนทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ย เอา นั่งไม่ได้เหรอเรา แบบ นะทำไมทำไม วายโสมน้ำหน้า โอ้ย บ้านอะไรวะ รถเอียงว่ากระจอกจัง นี่รถนี้มันเทพ มันเทพอะครับรถนี้ นั้นนอนดูนะนี่ดูดูดูรถพี่เอาไว้ดูรถพี่เอาไว้นะ อันนอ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 นดูรถพี่นะนอน นอนดูรถพี่แล้วนอนจะจดจำเป็นอย่างดีเลย ถ้านอนดูรถพี่เนี่ย ถ้านั้นดูรถพี่นะจะลองจะลองขึ้นไปตรงหลังคาอ้าวอีตำรวจมาทำไม มาทำไมก่อนฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ทำอะไรผิดอีตำรวจอ๋อไม่ใช่รถลงรถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลอย่าคิดมากอ้าว เราจะบอกว่า จะฆ่าตัวตายแล้วนะ อือฮึเรามันตอบกลับมาก่อนนะ โอเค เตรียมท่า เตรียมท่า เตือ <laughs> ก็ได้กิน แปะมือนี้ก็ได้กินแปะ มือนี้ก็ได้กินแปะ ไม่สนใจเลยเหรอ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะออกจากเกมแล้วก็สร้างบ้านใหม่ เราจะมาเล่นด่านนี้กันนะคะทุกคน เราจะมาเล่นด่านนี้พร้อมกับกินขนมกินน้ำไปด้วยนะคะ อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวขอแกะขนม อืม เดี๋ยวขอแกะขนมก่อนนะคะทุกคน แกะขนมค่ะ แกะขนม โอ้ย แกะยากจุง โอเคนะคะทุกคน ดูไปก่อนนะคะ เรายังแกะขนมไม่ได้เลย โอเคนะคะทุกคน เราก็จะมาเริ่มเล่นกันนะคะ โอเค อ้าว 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 เป็นไรเนี่ย เป็นอะไรกัน <gasps> แล้วก็คือแบบคนมันก็ จะยืน เอ้า เอ้า โดดไม่ได้เหรอ อ๋อ บ๊ายบายค่ะทุกคน คลิปนี้จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย